มาเก็บผักไปนึ่งปลาจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผักขม ผักโขมเนาะ เขาเอิ้นภาษาไทย แต่ว่าภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าผักหมจ้ะเพื่อนๆ ก็เด็ดเอายอดนี่เด้อ เอาแต่ส่วนยอดของเขาจ้ะเพื่อนๆ นี่ ลวกแล้วแซ่บแซ่บเด้อเพื่อนๆ นี่จะมีผักหมนี่สิมีธาตุเหล็กเยอะเด้อจ้าเพื่อนๆ นี่ ป๊อปอายก็ยังชอบกินผักขมเลยเพื่อนๆ จะได้มีพลังสมัยแต่น้อยเบิ่งการ์ตูนเรื่องป๊อปอาย ป๊อปอายสิกล้ามขึ้นก็ต้องกินผักโขมก่อนจ้ะเพื่อนๆ อันนี้มาได้ผักขมแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไปเก็บผักอย่างอื่นต่อค่ะ อันนี้ก็ผักโขมเนาะเพื่อนๆ ย่างผ่านผักหมย่างผ่านก็เห็นงามๆก็อดบ่ได้ก็เก็บก่อนจ้ะเพื่อนๆ เก็บนำรั้วนำสวนเรานี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆ จั่งปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ กินได้แซ่บได้นัวจ้ะเพื่อนๆ เก็บสองต้นก็กินบ่เบิดจ้ะ ย่างผ่านต้นแคก็เห็นดอกแคจ้ะเพื่อนๆ เก็บเอาดอกเขากำลังสิเป็นดอกจ้ะเพื่อนๆ ต้นเตี้ยๆหนึ่งเด้อนี่ ต้นเตี้ยๆจ้าเพื่อนๆ เก็บดอกแคกันจ้าเพื่อนๆ อยู่สวนก็สิปลูกดอกแคไว้หลายต้นอยู่ เริ่มแรกก็ปลูกต้นเดียวล่ะเพื่อนๆ แต่ว่าบัดตานี้อั่นเขาออกดอกเนาะ แล้วก็เป็นหมากจ้ะเพื่อนๆ เขาก็ปลิวไปตกหั้นตกนี่เขาก็เกิดจ้ะเพื่อนๆ นับอยู่นี่ประมาณเจ็ดแปดต้นละจ้ะเพื่อนๆ ที่เขาเกิด อยู่ในสวนเรา ต้นนี้เขาเอิ้นว่าผักอีหล่ำจ้ะเพื่อนๆ นี่จะคล้ายๆใบขี้เหล็กจ้ะเพื่อนๆ ใบแก่เขาจะคล้ายๆใบขี้เหล็ก อันนี้เราก็สิเลือกเอาแต่ส่วนยอดของเขา อันนี้จะออกรสมันๆจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เก็บผักตามสวนตามรั้วจ้ะเพื่อนๆ ยอดหนึ่งอยู่เทิงๆพู้น นี่จ้า ใส่นึ่งปลาแซ่บแซ่บสิเป็นมันๆเพื่อนๆ มันๆ ผักอีหล่ำ ได้กินเที่ยแรกติดใจจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยไปหามาปลูกไว้ เวลามีนึ่งหรือแกงหรืออ่อมเราก็มาเก็บตัวนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ ไปใส่ มันแซ่บ มันเหมือนแบบออกมันๆ ออกนัวๆจ้ะเพื่อนๆ ย่างมาเห็นผักปังจ้าเพื่อนๆ ยอดกำลังงามเลย เพราะว่าเขาถูกฝนจ้าเพื่อนๆ เขาก็สิแตกยอดออกมา ก็เลยสิเก็บผักปังนี่ไปนึ่งนำจ้าเพื่อนๆ ผักปังปกติแล้วเนี่ยเขาสิเอาไปใส่อ่อมจ้าเพื่อนๆ อ่อมบักหอยจั่งซี้ เขาจะลื่นๆ จะเป็นเมือก จะเย็นๆ ดอกผักปังเอาไปผัดนี่แซ่บจ้าเพื่อนๆ ผัดน้ำมันหอยมา มื้อนี้มาเก็บผักปังไปใส่นึ่งปลากัน มีแต่ยอดใหญ่ๆเพื่อนๆ เก็บเอายอดอ่อนๆ ยอดใหญ่ๆ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เก็บไปใส่นึ่งปลาเบิ่งเพิ่นพันกันขึ้นหลายยอดจ้ะเพื่อนๆ เก็บ นี่ เห็นบ่ จ้า นี่ เพิ่นถูกฝนจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็เลยแตกยอด เก็บผักปัง ผักปลูกไว้นำสวนนำรั้ว ก็พอได้เก็บกินอยู่จ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปซื้อเขาให้เสียเงิน แล้วก็ปลอดภัยปลอดสารพิษพร้อม เยอะแยะเลยเพื่อนๆ เก็บผักได้หลายแล้วเนาะเพื่อน เราก็สิไปเฮ็ดนึ่งปลากันเลยจ้า มื้อนี้ไปตลาดมาจ้าเพื่อนๆ พ้อปลาเป็นตาเป็นปลาแม่ไข่แหมเพื่อนๆ เห็นท้องเพิ่นกลมๆเป่งๆเนาะ เพิ่นว่าปลาในพะนะเพื่อนๆ ก็เลยว่ามื้อนี้สิมานึ่งปลาในกันจ้า เราก็สิมาขอดเกล็ดปลากันจ้าเพื่อนๆ ขอดเอาเกล็ดเขาออกจ้าเพื่อนๆ โอ้ย ท้องใหญ่เลยนี่เพื่อนๆ เป็นตาเป็นไอ้มีไข่หลาย ข้างท้องเขาก็มีเกล็ดน้อยๆจ้ะเพื่อนๆก็ขอดออกคือกัน ขอดเกล็ดปลาเสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆ เราก็เอานำปลาไปล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นเราก็สิมาบั้งโตปลาแล้วก็สิมาแผ่เอาขี้ปลาออกจ้ะเพื่อนๆ ใช้มีดบาง บั้งตัวปลาจ้ะเพื่อนๆ เพื่อเวลาเราไปหมัก มันก็จะได้เข้าเนื้อ บั้งสักสามบั้งจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็กลับด้าน ด้านตรงข้ามก็เฮ็ดคือกันจ้ะเพื่อนๆ มีดก็เข้าเข้าจ้ะ เมื่อเราบั้งเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ เราก็สิมาเอาขี้ปลาออกจ้ะเพื่อนๆ เราก็แหวกตรงกลางเลยจ้ะเพื่อนๆ แหวกตรงกลางเลย จะได้เอาออกง่ายจ้ะเพื่อนๆ มาดูว่าที่เราเห็นป่องๆอยู่นี่จะเป็นไข่ปลาบ่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ ไข่ปลาจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ไข่ปลา เราก็เอาขี้ออกล้างทำความสะอาดจ้ะเพื่อนๆ สำหรับเครื่องหอมที่เราสิใช้ในการหมักปลามื้อนี้เนาะเพื่อนๆ ก็จะมีกระเทียมจ้ะ มีข่า มีตะไคร้จ้ะเพื่อนๆ เอาทุกอย่างมาตำรวมกันจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะได้เครื่องหอมที่ใช้หมักปลาจ้า เราก็สิใส่ตะไคร้แล้วก็ข่าลงไปก่อนจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็โขลกให้เขาละเอียด ตำให้เขาละเอียดเด้อจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเราตำข่า ตำตะไคร้แหลกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เราก็สิเอากระเทียมลงตำจ้ะเพื่อนๆ กระเทียมบ่ต้องตำแหลกหลายเด้อเพื่อนๆ ตำพอเขาแตกออกจากกันนี่จ้ะ ฝนตกอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ ฝนตกดีตะนายเลย นี่ บ่ต้องตำแหลกคักจ้าเพื่อนๆ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้าเพื่อนๆ เครื่องปรุงที่เราสิใช้ในการหมักปลาเนาะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีเกลือ มีผงนัวจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีซอสหอย หรือว่าบางคนอยากใส่หลายกว่านี้ก็ได้จ้ะเพื่อนๆ บ่มีสูตรตายตัวแล้วแต่ความชอบความมักของแต่ละคนจ้ะเพื่อนๆ มา เรามาใส่เลยจ้า เอาเกลือเท เทลงเลยเพื่อนๆ เทลงในไอ้ที่เราเครื่องหอมที่เราตำไว้จ้ะ เกลือนี่ประมาณช้อนหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ตามด้วยผงนัวจ้า ผงนัวนี่ก็แล้วแต่ความชอบจ้ะเพื่อนๆ ก็ประมาณครึ่งช้อนจ้ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอย บางคนใช้ซีอิ๊วจ้ะ ซีอิ๊วขาวก็แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนเนาะจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเทส่วนผสมเข้ากันแล้วจ้ะเพื่อนๆ เราก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราค่อยจะเอาไปหมักปลาจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมที่ได้เนาะเพื่อนๆ ให้เข้ากันจ้ะ เราก็สิตักมาเทใส่ปลาเลยจ้ะ ตักมาราดปลามาหมักปลาเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่โปะไปเลย โปะไปเลยจ้ะเพื่อนๆ อืม แล้วเราก็เกลี่ยจ้ะเพื่อนๆ เกลี่ยให้ทั่วตัวปลา ถ้ามีเวลาก็หมักไว้จัก ยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เกลี่ยให้ทั่วทุกส่วนเนาะ เขาจะได้ซึมเข้าไป หอมจ้ะเพื่อนๆ หอมกระเทียม หอมไอ้ตัวซอสที่เราใส่เข้าไปจ้ะเพื่อนๆ เกลี่ยให้ทั่วเลย หมักให้ทั่วเลยจ้ะเพื่อนๆ ทาให้ทั่วๆ แล้วก็พลิกกลับด้านจ้ะเพื่อนๆ ทาอีกด้านหนึ่ง พลิกกลับด้าน ทาอีกด้านหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ สูตรใครสูตรมันจ้ะเพื่อนๆ หัวปลายังไม่ทั่ว เราก็ช้อนอยู่ด้านล่าง เครื่องอยู่ด้านล่างขึ้นมาใส่จ้ะเพื่อนๆ ตรงที่เราบังไว้ก็ ยัดไอ้นี่ลงไปแหน่ ยัดหัวไอ้เครื่องหอมที่เราใส่ลงไป เขาจะได้ซึมเข้าไปจ้ะเพื่อนๆ อ่า ในส่วนท้องของเขาจ้าเพื่อนๆ เราก็สิเอาเศษของไอ้พวกเครื่องหอมเรานี่จ้ะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปในท้องของเขาจ้าเพื่อนๆ ตักน้ำที่ซึมออกมายัดเข้าไปนำจ้าเพื่อนๆ มาเบิ่งจ้าเพื่อนๆว่าผักที่เราเก็บจากสวนมื้อนี้เราได้ผักหยังแหน่จ้าเพื่อนๆ อ่า อันนี้ก็จะเป็นผักอีหล่ำจ้าเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นผักปังจ้าเพื่อนๆ อันนี้ผักอีหล่ำ อันนี้ผักปลัง ได้อย่างละกำจ้าเพื่อนๆ อันนี้ผักปังสวยไหม สวยจ้าเพื่อนๆ กำลังอวบๆอ่อนๆ อันนี้ผักโขม ผักหมบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆ ผักหมป๊อปอาย และสุดท้ายจ้าเพื่อนๆ คือผักแคจ้า เราก็ได้ผักเต็มถาดเลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็สินำผักนี้ไปทำความสะอาดจ้ะเพื่อนๆ เราก็สิมานึ่งปลากันจ้าเพื่อนๆ อ่า จัดปลาใส่หม้อจ้าเพื่อนๆ ใส่ใบตองรองซึ่งไว้จ้าเพื่อนๆ แล้วก็เอาตัวปลาลงไปใส่เลยจ้าเพื่อนๆ ใส่ในหม้อของเราเลย ตัวใหญ่เต็มหม้อเลยจ้าเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็สิเอาเครื่องหอมเรานี่เนาะที่เหลือราดลงไปบนตัวเขาจ้าเพื่อนๆ ใส่ให้หมดเลย น้ำที่เหลือเราก็ราดลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ ใส่เลย เราก็สิเอาผักลงนึ่งในซึ่งเดียวกันเลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะวางผักไว้ขอบๆจ้ะเพื่อนๆ ไว้ขอบๆปลา ไว้ข้างๆจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผักเขาก็จะยุบลงจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ฝั่งนี้เราก็สิใส่ผักอีหล่ำเนาะเพื่อนๆจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ข้างๆตัวปลานี่แหละเพื่อนๆ จ้ะ แล้วก็ผักปลังจ้ะเพื่อนๆ ผักปังเราก็สิใส่ลงไป ม้วนลงไปข้างๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ก็จะได้ปลา เราก็สินำปลานี่ไปนึ่งจ้าเพื่อนๆ เราก็ตั้งหม้อไว้เดือดแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็เลยจะเอาลงนึ่งเลย ลงนึ่งแล้วก็เอาฝาปิดจ้ะเพื่อนๆ ใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ ระหว่างรอปลาสุกเนาะเพื่อนๆ เราก็สิมาตำบักหุ่งท่าจ้า กินส้มตำ นึ่งปลา ร้อนร้อนเนาะเพื่อนเพื่อน กับบรรยากาศฝนริน อากาศหนาวจักหน่อย เข้ากันเข้ากันเดะเพื่อนเพื่อน บักหุ่งนี่ก็ได้มาจากนาเดะเพื่อนเพื่อน เก็บมาจากสวนจากนา มาตำบักหุ่งท่านึ่งปลากันจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้ลืมบักเขือเทศเดะเพื่อนเพื่อน ลืมมะเขือเทศ แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยจ้าเพื่อนเพื่อน เสร็จแล้วจ้า ส้มตำของเรา ผ่านไปยี่สิบนาทีจ้าเพื่อนเพื่อน มาเบิ่งปลาของเราจ้าเพื่อนเพื่อน ควันโขมงโฉงเฉงก็สุกได้ที่แล้วเพื่อนๆ เอาส้อมจิ้มเบิ่งค่ะ ส้อมจิ้มเบิ่ง นี่จิ้มดู นี่เพื่อนๆจ้ะ สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ นึ่งปลาในตำแจ่ว กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บจ้าเพื่อนๆ มากินข้าวนำกันจ้า